เลย
ดูไว้ไอ้น้อง
อ๋ออ๋อไอเกมอย่างนี้อ๋อ
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
ดูไว้เนาะดูไว้เนาะ
จริงจังละดูไว้
ไดมอนด์
มันทำเหี้ยอะไรได้อะ อ้าว
สาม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  สาม เหี้ย
กูโดนเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
ไอ้แกเดิน
โอ้ย
มึงตาย
เจอไมก้าแน่ไอ้เหี้ย
ใจมา
มันจะอเมริกากู
มานีมานี
ชินอน ชินอน
ใส่จูทำคุยได้แล้วเหรอ
อยู่ไปเล่น
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้มาเดินเด็กวะไอ้เหี้ยหวานไฟ
อย่าอย่า อย่า ไอ้ของ ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยนี่จะเอากูจัง ได้แก นี่
โอ้
มันเลยตามึงละ ชินอน มือจะได้ตอนนี้5,000
โอ้
ขอคำหนึ่ง
โอ้ยไม่
ขอคำหนึ่ง
เอวตายสัส
ตายซะ ปึ้งปึ้งปึ้ง
ตาย ไอ้เหี้ยโต ไม่ตกกูได้สะบัด
กูจะได้ของ
ไอ้พี่เหรอ
ไอ้พาไปสัตว์
เหมือนมีคนแค้นเลย
ยิงโดนเลย
โอ้ยเหี้ยนี่
แม่ง
โชว์นี่คือ
แม่ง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 
คมคม อ้าวมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นเลย แย่แล้วกูแย่แล้วกูแย่แล้ว โจ้ยขึ้น
ไอ้เหี้ย
ใครมันเชื่อมกูวะเฮ้ยมันเชื่อมโชคชะตากู เฮ้ย
ตายตังค์เร็วเข้า
มึงเจ็บกูว่าเจ็บนะโชว์เร็วขึ้นอ่ะ
อย่าเลยกูเด้กูไม่ทำแบบพี่
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ ไอ้ยา
ไก่กู
แบนมึงออกจากเซิร์ฟเลย
ตื้อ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 
มึงกับกู ถ้ามึงฆ่ากูมึงตายเลย
ได้เลย ได้เลยไอ้เหี้ยตาดิด แก่เจ๊แก่เจ๊แก่เจ๊แก่ ไอ้ กูตารอบสังหารเลยสัส เจ๊แก่ไอ้ อเมริกาอเมริกา
อเมริกาอเมริกา
เจ๊แก่เจ๊แก่
เออกูติดไอ้เหี้ย
เจ๊แก่
ไอ้คุย